สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แอนจะพาไปเก็บอันเลดินจ้าแล้วก็พาไปเบิ่งผักแอนฝากกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ แอนก็เพาะไว้ตั้งแต่ปลูกไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์พู้นล่ะจ้าตอนนี้ก็ได้พอได้เริ่มเก็บแล้วจ้าเพราะว่าอัน แอนปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยในโครงผักไว้จ้า หัวก็ ปล่อยไว้อีกจักหน่อยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อมันยังใหญ่ได้อีกอยู่จ้า แต่ว่าเดี๋ยวจะถอนไปพอกินกับตำแตงแหมจ้า หัวใดใหญ่ก็ถอนออกมาก่อนหัวน้อยๆเขาก็สิได้ใหญ่ตามจั่งซี้แหมจ้าเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งวิดีโอแอนก็วิธีการปลูกก็คือแอนจะปลูกเป็นแถวละจ้าแล้วก็เอาดินพรวนเขากลบเขาเขาจะได้เป็นหัวงามๆแหมจ้า จ้าส่วนของใบนี่ก็สามารถเอาไปใส่แกงอ่อมแกงอิหยังก็ได้เด้อจ้าเด้อสำหรับผู้ใดเพิ่นมักกินเนาะ ก็มีคนเพิ่นกินมันกินได้อยู่เด้อจ้าใบอันของอันเลดิน ได้พอใส่อันกินกับตำแตงแล้วจ้า เก็บไปส่ำนี้ก่อนแอนก็สิพามาเบิ่งผักก่อนจ้ากำลังพากันใหญ่กำลังพากันงอกอันให้เลยจ้าตัวนี้เป็นกุยช่ายจ้า สามซองนะจ้าแอนเอามาปลูกได้เพาะไว้ไปเฮ็ดกุยช่ายทอดกินจ้า ตัวนี้ก็เป็นบักอื้อหรือฟักทองไทยล่ะจ้ามีอันหลายสายพันธุ์อยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ปลูกก็สิได้กินเด้พี่น้องทาสมาแคะอันอันต้นมันแหมลำต้นมันแหมหักแล้ว อันนี้ก็ขั้นอันตะไคร้จ้ะแอนก็เพาะไว้ แต่ปีที่แล้วพู้นล่ะจ้ะเอามาแยกหัวแยกอันนี้เขาออก บางต้นก็เป็นไห้บางต้นก็บ่เป็นตัวนี้ก็เป็นบัวหิมะจ้ะ ปีนี้อัน ซื้อดินมาเพาะบ่ค่อยอันดีแหมจ้ะเขาก็เลยขึ้นบ่ค่อยงามปานใดทาสนี่ก็นำเล็มยอดเด้พี่น้องกว่าสิได้กิน ยอดแต่ว่าเขาก็สู้พะโทเด้สู้คักอีหลีเด้ผักก็ได้ พยายามงอกให้ตัวนี้ก็เป็นผักกาดเขียวพี่น้อง เดี๋ยวน่ะรออีกจักอาทิตย์จ้ะแอนก็สิได้ย้ายต้นกล้าเขาออกจ้ะเขาสิได้ห่อให้งามๆจ้ะ ตัวนี้ก็เป็นผักชีจ้ะที่รอดจากทาสจ้ะ ส่วนที่บ่เหลือส่วนที่อัน แหว่งๆนั่นคือทาสกินต้นอ่อนไปละจ้ะ เนี่ยจ้ะ ปลูกเทละเล็กทีละน้อยไปก่อนจ้ะผักไทยในโครงผักเพราะว่าช่วงนี้อากาศยังเย็นอยู่แหมจ้ะ จ้าส่วนแอนที่เพาะไว้ในกระถางก็มีอั่นประปรายไว้จ้า ส่วนที่รอดก็คือรอดจ้าถ้าว่ารอดมานี่ก็คือใหญ่จากทาสแล้วจ้าเพราะว่าเขาจะเล็มต้นแหมจ้าตัวนี้ก็เป็นเลดินจ้าปลูกในกระถางก็ได้เด้อจ้าเด้อ ตัวนี้เป็นกะหล่ำรูปสามเหลี่ยมแหมจ้ารูปหัวใจ เพาะไว้เดี๋ยวค่อยแยกจ้า แยกต้นกล้าก็บ่เหลือแล้วพี่น้องเอ้ยทาสแหมหลายคักอีหลีจ้าเบิ่งแหน่ กินใบเหลือแต่ก้านล่ะจ้า แต่ว่าส่วนนี้ก็คือยกไว้ให้เขาล่ะจ้าเขาก็สิบ่ได้มายุ่งกับตัวที่เราย้ายออกมาจ้าช่วงนี้ก็สิยากจักหน่อย ตัวนี้ก็สิเป็นเบี้ยต้นอันผักแคลจ้าที่ปลูกไว้เนาะจ้าเนาะตัวนี้เป็นชนิดใบหยิกจ้า แอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แอนนำเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า